สวัสดีครับ สวัสดีกับสายๆของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง กันยา สองห้าหกเจ็ด ครับผม มาสายอีกแล้ว มาเช้าไม่ได้ มาสายสิแปลก เอ้ย มาสายไม่แปลกครับ ตอนนี้เวลา สิบโมง สิบโมงห้าสิบ สายจริงครับวันนี้ แดดก็เอาอ้าวหน่อยเหมือนฝนจะตก ก็วันนี้คงไม่มีอะไรมากครับ ก็ตั้งใจว่าจะเอาหญ้าทางด้านนี้ ทางเข้า โอ้ เมื่อคืน ถ้าจะบอกเขาว่าเมื่อคืนครับ ทั้งอาทิตย์เนี่ย มีฝนตกอยู่ประมาณสี่ สี่ห้าวัน เมื่อคืนก็ตกทั้งคืนก็เลย ทำท่าจะขี้เกียจครับ ไม่ให้ทำท่าเลย ขี้เกียจเลย ก็เลย เหมือนจะไม่ค่อยอยากจะลุกเท่าไหร่พอตื่นมาเสร็จปุ๊บก็โห แปดโมงกว่าก็ กว่าจะกินข้าวกินยา กว่าจะทำอะไรเสร็จก็ออกจากบ้านก็สิบโมงแล้วครับ มาถึงนี้สิบโมงเนี่ยห้าสิบเตรียมของ กองเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยว ก็คงจะเอาเต็มที่เท่าที่ตัดได้ครับผม ดูแล้วดู น่าจะได้สักประมาณสักสองเที่ยวสองรอบ โดยเต็มเต็มเต็มที่ครับ เมื่อคืนรู้สึกฝนจะตกแรง ค่อนข้างแรงครับ ก็ ตกค่อนข้างเยอะด้วย ดูน้ำในบ่อปริ่ม น้ำในคลอง ตรงคลองด้านหน้า ด้านหน้าทางเข้าก็ ค่อนค่อนข้างเยอะ แล้วก็ดูครับน้ำ น้ำ น้ำในสวนมาสักขนาดนี้ครับ เป็น เป็น เป็นแอ่งเต็มเลย ผมก็ลุยเข้ามา ก็ ตอนแรกก็กลัวจะติดลมอยู่เหมือนกันดูครับ ลมแรงไม่แรงต้นฝรั่ง ต้นฝรั่งล้มเลย เดี๋ยวหาอะไรมาค้ำก่อน ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับผม ก็ประมาณนี้ ก็เอาให้ดูหญ้าก็ขึ้น ขึ้น ขึ้นค่อนข้างเร็วครับ ก็จะประมาณนี้ นี่ ดู เพิ่งตัดได้อาทิตย์เดียว จะรีบขึ้นไปไหน ไม่รอแบบ ให้ผมแบบ หายใจหายคอเลย ก็จะประมาณนี้ครับผม ก็เดี๋ยวคงเคลียร์หญ้าฝั่งนี้ เดี๋ยวคงตรงด้านไผ่ ตรงตรงหญ้านั้นเดี๋ยวอาจจะยังไม่ตัดครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง โอเค ก็เดี๋ยวไม่พูดมาก ก็คงจะ ตัดหญ้าตรงนี้ให้มัน เสร็จไปตามแผนที่ตั้งไว้ มาสายก็ยังไงก็ต้องตัดครับ ก็ ดูท้องฟ้า ฝนตก ไม่หรือเปล่าไม่รู้แต่คิดว่าอาจจะตกแน่ๆ ก็เดี๋ยวขอทำเวลาก่อน ก็จะประมาณนี้ครับผมก็คงถ่ายให้ดูคร่าวๆ เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเพิ่มเติมก็มาบ่นมาอะไรไปเรื่อยครับผม โอเค เดี๋ยวขอ ตัดหญ้าแล้วก็ค่อยอัปเดตทีเดียวครับผม ลุยไปเรื่อยๆได้เท่าที่ไหร่ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับผม แต่พยายามพยายามจะเอาให้เสร็จครับผม เพราะประเด็นประเด็นคือตรงที่ผมผมบอกคือ อ่าหญ้าตรงนี้ เนี่ยครับ ตรงที่ลุยเข้ามาเนี่ยตรงฝั่งนี้มันเป็นแอ่งน้ำผมกลัวมันมันจะแฉะมันจะติดลมนะครับด้วย ด้วยความเละ วันนี้ก็คงอาจจะเละหน่อยนึง ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวมาลุยๆกันครับผมว่าจะได้ประมาณขนาดไหน โอเค สู้ครับ โอ้ย สักครู่ครับ โอเค ผมทำการ พักในการตัด หญ้าในน้ำมันถังแรกครับผม ใช้เวลาไปประมาณ สี่สิบห้า นาที ห้าสิบ นาทีโดยประมาณครับผมเริ่มประมาณ สิบเอ็ดโมง ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงห้าสิบ หมดแรง หญ้าอย่างหนาอย่างเละดูสภาพครับ เละมาก ดู เละไม่เละดูครับหญ้าติดตรงนี้เต็มเลย ผลงานที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับ น้ำมันถังแรก แล้วก็สงสัยต้องเปลี่ยนใบมีดครับ ได้ประมาณนี้เองถึงตรงนู้น คือตรงนี้มันเป็นแอ่งน้ำเยอะครับราคานี้คือมันมีท่อนปูนที่ผมบอกอยู่สี่ห้าต้น ปักปักอยู่ราคานี้เปิดเปิดเปิดดันตัดไปโดน ต้องต้องต้องสลับใบมีดครับตรงนี้มี กิ่งไผ่อยู่ ก็ตัดกระถางไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะตัดฝั่งนี้เพื่อเอารถเข้าครับเพราะว่าตรงนี้มันแฉะเดี๋ยวผมกลัวมันติดลม ก็จะประมาณนี้ครับผลงานรอบแรก ก็ได้ตามที่คิดครับผม เฮ้ย เดี๋ยวขอพักทานน้ำทานอะไรสักครู่หนึ่งแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาลุยต่อครับผมขอพักประมาณสิบห้านาที สิบนาทีก็ได้ได้จะเริ่มประมาณเที่ยง โอเคครับรอบแรกก็ประมาณนี้ โอ้ ฝนทำท่าจะตก ดูเมฆมาแล้วครับ แทนที่จะเย็นอ้าวกว่าเก่าอีก โอเค เดี๋ยวขอเปลี่ยนใบมีดแล้วก็พักสักครู่ครับผม สู้ครับ โอเคครับผม ตอนนี้ทำการพักอยู่เดี๋ยว จะสลับใบมีดสักหน่อยหนึ่งครับผมเพราะว่าเป็นอย่างนี้ เนี่ยครับ หญ้าค่อนข้างเนี่ยครับไปโดนไปโดนอันนี้มาถูมันงอลงเดี๋ยวผมคงต้องสลับสลับใบใบมีดนะครับเพราะว่าคมเริ่มไม่มีละ เดี๋ยวจะเอาด้านนี้สลับด้านนี้มาแทน เดี๋ยวขอเวลาสักครู่ครับผม โอเคครับ โอเคครับผม ตอนนี้ทำเวลาเนี่ยครับอ่า ครับ มันครึ้มมาแล้วครับผม แต่แดดอ้าวๆฝนมันก็เหมือนจะตกหรือเปล่าไม่แน่ใจก็ทำการ สลับใบมีดเรียบร้อยแล้ว ก็น่าจะเป็นรอบสุดท้ายครับผมของวันนี้ตอนนี้ดูดิครับตอนแรกพยายามจะตัดตอนเที่ยงวันนี้เที่ยงยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดละ นะครับก็สลับเรียบร้อยละ เคยชั่วก็เดี๋ยวจะลุยตรงด้านนี้เอาเท่าที่ได้เท่าที่ไหวครับผม คงเปิดทางเพื่อให้รถเข้าได้สะดวก มากขึ้น ก็ เดี๋ยวมาดูกันครับผม โอเค รอบที่สองครับ ลุยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวคงต้องทำการพักสักครู่ ตอนนี้ คือประเด็นตอนแรกผมไม่รู้ว่าฝนตกหรือเปล่า จะมาเปลี่ยนใบไอจะแกะใบมีดนะครับ หญ้ามันเข้าไปพันข้างในค่อนข้างเยอะครับผม แล้วก็ตัดไม่ค่อยหมุนกลัวมันจะฝืนมากเกินไปและประเด็นคือเนี่ยครับ ฝนลงตอนไหนไม่รู้ยังไม่ทันอันนี้เลยก็ตัดไปตามอย่างที่บอกครับ ตัดเท่าที่ได้ตัดเท่าที่ไหว ก็เดี๋ยวลองดูสักลองดูสักสักหน่อยหนึ่งกะว่าจะเปิดทางเพื่อให้รถมันเข้าไปได้ง่ายๆก็เกือบสุดแล้วครับ เหลืออีกหน่อยหนึ่ง โอเค เดี๋ยวลองดูฟ้าฝนไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันครับผมตอนนี้ก็ขอแกะ สลับไอ้แกะใบมีดออกเอาตัวเศษหญ้าออกก่อนแล้วกัน ฝนตกไม่ตกเดี๋ยวดูกันอีกทีนึงครับผม ว่าจะได้ต่ออีกหรือเปล่า โอเคโอ้โหลมมาค่อนข้างแรงครับดู โอเคครับ เดี๋ยวมาลองลุ้นกันดูครับผม โอเคครับผมตอนนี้ผมทำการแกะเรียบร้อยแล้วครับเป็นอย่างที่คิด หญ้าติดค่อนข้างจะเยอะจริงๆก็โอเคโหยุงเยอะมาก ตอมหน้าตอมตาผม โอเคตอนนี้ฝนเริ่มหยุดหยุดละ ขอลุยอีกสัก สักนิดนึง เดี๋ยวค่อยว่ากันครับผม มาลุ้นกันดูว่าจะสุดไหม จะได้ขนาดไหนครับผมโอเค สู้ๆครับ โอเคครับ สงสัยคงต้องหยุดพักเท่านี้ครับผม ความรู้สึกเหมือนเครื่อง จะไม่ไหวครับจะเหมือนจะ ดับดับ เหมือนจะพยายามจะดับดับดับตลอด อาการเหมือนคือผมตะบี้ตะบันมากเกินไปเครื่องมันร้อนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับ ก็เลยต้องทำการหยุดพักครับ ก็ได้ไปอีกหย่อมหนึ่งหน่อยนึง หมดแรงประมาณนี้ จะเอาให้สุดซะหน่อย ไม่สุดครับ คือประเด็นคือผมไม่อยากลุยตรงนี้ไงตรงนี้มันเป็น ที่ต่ำครับเป็นเนินเป็นหลุมลง แล้วคราวนี้คือมันจะแฉะเวลาเข้าออกมันจะลำบากก็เลยกะว่าจะตัดให้สุดๆเนี่ยแต่ไม่สุดครับ เครื่องไม่ไหว ก็ได้ประมาณนี้ครับผม ตรงนี้เป็นแอ่ง สโลปลงเลยน้ำขังอยู่ผมเลยตัดแค่ถากๆด้านบนอย่างเดียวตรงนี้ก็ลุยๆไปครับผม ก็จะประมาณนี้ครับวันนี้ก็คงได้เพียงเท่านี้จริงๆอย่าไปนับรอบเลยครับ ตัดได้เท่าที่ตัดได้ครับผม ก็โอเค ตอนนี้ก็เดี๋ยว ทำการพักนะครับเดี๋ยวกินขนมปังรองท้อง ตอนนี้น่าจะบ่ายโมงกว่าๆน่าจะบ่ายบ่ายเกือบเกือบบ่ายสองแล้วผมไม่แน่ใจนะเอาคร่าวๆเพราะผมยังไม่ได้ดูนาฬิกาเละมาก โอเค เดี๋ยวขอ ถอดชุด ล้างหน้าล้างตากินน้องกินน้ำเดี๋ยวหาอะไรกินก่อนรองท้องแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันครับผม โอเค เว้ยสู้ๆครับ โอเคครับผม ตอนนี้ผมทำการ เปลี่ยนเสื้อผ้า อย่าไม่ใช่คำว่าเปลี่ยนเลยถอดพักถอดเสื้อผ้าครับ แล้วก็ ล้างนะล้างไม้ล้างมือล้างหน้าล้างตา แล้วก็ช่วงที่ ยังไม่ได้ถอดชุดก่อนก่อนที่จะถอดก็เลย ไปดูกล้วย ดูหน่อไม้ แล้วก็ดูต้นฝรั่งไปค้ำต้นฝรั่งตรงนู้นมาครับมันล้มก็เลยเอาไม้ไผ่ไปปักค้ำไว้ก่อน ก็คร่าวๆแล้วก็ได้กล้วยมาหนึ่งเครือครับแต่พอดีกล้วยมันล้มเพราะลมมันลมมันพัดครับกล้วยมันเลยหัก ยังไม่ให้แก่ยังไม่ได้ทันแก่มากครับผมก็ยังเหลี่ยมๆอยู่ ก็ผลผลิตที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับผม นี่ครับ หน่อไม้ประมาณห้าหน่อเล็กๆเอาไปต้มให้แม่ต้มกินแล้ว ก็จะประมาณนี้ครับผม โอ้ย หมดแรง แล้วก็เมื่อกี้ต้น ต้น ต้นฝรั่ง โอ้ยุงเยอะมากเนี่ยครับผมเอาไม้ค้ำเอาไม้ไม้ค้ำไว้ตรงนี้ มีลูกอยู่แต่ว่าลูกเล็กๆฝรั่งขี้นกครับผม ก็เหมือนที่บอกกล้วยแทงหัวปลีหนึ่ง สองสาม มีสี่สี่ข้างในประมาณนี้ครับผมแล้วก็เนี่ยครับอัปเดตกล้วยหอมผม ผม ออกมาสองเครือหนึ่งสองหวี น่าเกลียดมากครับผมมีสองสี่หกสองสี่หกเจ็ดเจ็ดลูกกับหกลูกครับ ก็จะประมาณนี้เลย ฝรั่งตอนแรกว่าจะมาตัดมาตอด ยังไม่ได้มาเลยครับเนี่ยครับ พันอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ยครับมีลูกติดมาละ ก็ลุ้นๆดูครับว่ามันจะออกเป็นลูก พันธุ์อะไรนี่ ตรงนี้ก็เยอะอยู่เหมือนกัน ก็เดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันอีกทีครับผมนี่ข้างบนก็มี นิดๆหน่อยๆประเด็นคือนี่เมฆฝน คงจะประมาณนี้ครับ โอ้ย หมดแรงดูหน้าก็รู้ครับผม ร้อนเหนื่อยมาก ก็ประมาณนี้ครับผม มาเช้าไม่ได้ มาสายไม่แปลกครับผมโหยุงกัด ก็จะประมาณนี้คงเดี๋ยวทานขนมรองท้องแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับบ้านครับเพราะว่าตอนเย็นต้องไปทาน ข้าวกับทางครอบครัวแฟน ตอนเย็นประมาณนี้เดี๋ยวต้องกลับไปซักผงซักผ้า เก็บของเก็บของอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันครับผม ก็วันนี้ก็คงได้เพียงเท่านี้ จริงๆน้ำ ขึ้นพอสมควร เพราะตก ตกมาหลายวันแล้วครับผมเมื่อวานตกทั้งคืนเลยก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ผมขี้เกียจลุก เมื่อวานกินยาด้วย ชอบเป็นอะไรไม่รู้ชอบชอบมาป่วยช่วงวันวันเสาร์ คืนวันเสาร์ คงประมาณนี้ครับผม โอเค วันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากก็ตัดหญ้าเหมือนเดิมรอบหน้าก็คงยังตัดหญ้าอีกเหมือนเดิมครับผม ไม่จบครับส่วนนี้มีดีที่ตัดหญ้าครับ ประชดนะครับ หมดแรงจริงๆโอเค ก็ไม่รับปากว่าอะไรยังไงก็เดี๋ยวรอบหน้าไม่รู้จะได้มาหรือเปล่าเพราะว่ามันถึงดีว่าต้องเอามอไซค์ไป เช็คใหญ่ สี่หมื่นแปดพัน กี่พัน สี่หมื่นแปดพันกิโลครับผม ก็เดี๋ยวต้องโทรนัดเพื่อนไปก่อนว่าเฮ้ยต้องเปลี่ยนอะไรบ้างอะไรบ้างจะได้ซื้อของไว้ถูกครับผม ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีอาจจะมาตอนเช้าแล้วก็ตอนบ่ายค่อยไปทำหรือว่ายังไง ค่อยว่ากันครับผม โอเค ก็คลิปนี้วันนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าข่าวหน้า สวัสดีครับ สู้ๆเหมือนเดิมครับ